โอเคครับทุกคนครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเอ่อเอารถดำเนี่ยเอ่อไปเทที่บ้านป้านะครับทุกคนครับซึ่งทางเข้ามันยากมากนะครับผมเอาทรายพ่วงเนี่ยไปเทที่บ้านป้านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับนะไปกันเลย เช่นี่ครับผมก็ เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็สามสิบหน่อยละกัน เออปัง เอ๊ะเฮ้ย ขึ้นบ่อลั่นๆเลยครับผมนี่ วันนี้เป็นหัวลากอีซูคันเดิมนะหัวลากหากินอะไรเงี้ย เป็นหัวลากหากินนะหัวลากคันนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยไปกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเทบ้านป้านะทุกคนนะบ้านป้านะครับอืม บ้านป้าไม่ใช่บ้านลุงนะครับผม เดี๋ยวเราไปทางนี้กันเลยครับ หัวลากตัวนี้จะวิ่งได้แปดสิบนะครับแต่ว่าหัวลากคันนี้จะวิ่งได้ร้อยนะครับทุกคนนี่คันนั้นจะวิ่งได้ร้อยนะครับเพราะเครื่องคนละเครื่องนะครับผม เออโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม ไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลยเนี่ยคันนี้มันวิ่งได้ห้าสิบอ่ะจ๊ะอ่ะจ๊ะ มันต้องวิ่งได้แปดสิบดิ โอเคครับผมเริ่มใส่เกียร์ไปแล้วครับตอนนี้ครับเริ่มใส่เกียร์หมาไปแล้วครับผม ใส่เกียร์ไปแล้วครับตอนนี้ครับไปแล้วครับอ่า คันนี้มันจะวิ่งได้แปดสิบแปดสิบสามอ่ะเออประมาณนั้นแต่คันนั้นวิ่งได้ร้อยเลย นะครับผม บู โอ้โห เลยเลยเลย แวบโอเค มากันเลยครับ มากันเลยครับนี่ชักรัดนี่ โอ้น้ำท่วมหมดแล้วนะป๋านะ ป๋านี่ระบายน้ำเลยเหรอป๋า โอ้โหเฮ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
จ้ามากครับผมอันนี้น้องวัวครับมาใกล้ตายยังครับน้องวัว เออน้องวัวน่าจะใกล้แล้วครับผมนะ โอเคเปิดไฟครับผมเปิดไฟหน่อยหลักการเนาะนี่ เดี๋ยวไปเทที่บ้านป้านะครับนะหลังไหนก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยววิ่งไปเลยครับผม โอ้ดูวิวข้างหน้าแม่งโล่งชิบหายเลย มันดูแบบวิวแทนมันดูแบบมันดูโล่งๆไงไม่รู้อ่ะผม <laughs> มันดูโล่งๆเนาะเวลาซูมเนาะคนดูเนาะ วิวแทนมันดูโล่งๆนะครับ แวบนี่ เหินฟ้าหน้าดิน มาแล้วครับมาแล้วครับป้าไหนสั่งดินครับ มาแล้วครับป้าไหนสั่งดินครับเนี่ยฮัลโหล ป้าไหนสั่งดินครับเนี่ยสวัสดีครับ มาแล้วครับเอาดินมาเอาไอ้ทรายดิไม่ใช่ดินเอาทรายมาส่งแล้วครับป้า สวัสดีนะนะฮะ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้แหละนี่ที่มันถอยเข้ายากๆเนี่ย ใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ผมขออนุญาตดูก่อนแล้วกันนะตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อตรงนี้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 นี่นี่นี่ใช่ปะ ใช่ปะใช่ตรงนี้ปะ อ๋อใช่ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้เลยมาตั้งไกลเลยหือ โทษทีนะป้าแล้วผมโทษทีแล้วกันนะป้าเด้อ เลยไปอย่างไกลเลยอะ เสียเดี๋ยวเราจะถอยนะผมนะถอยกันเลย ถอยไกลมากครับ แล้วทางเข้าที่แคบมากครับทุกคนครับนะ โอเคทางเข้าที่แคบจัดลอยแคบจัดลอย คือมันถอยยากมากนะทุกคนนะ คือแบบต้องเซียนนิดนึงอ่ะพอดีแบบพี่เซียนนะ เซียน เซียนเดินหน้าไม่ได้เซียนถอยนะ เซียนเดินหน้าครับผมเซียนชนอะไรอย่างเงี้ยเออเซียนมากเลยครับผม เย้ ต้องค่อยๆถอยนะผมต้องค่อยๆถอยนะครับ ถอยไปเลยถอยไปเลยไปดิไปดิ ไปดิไปดิไปดิเออไปดิ อ๋อแล้วลูกพี่จะเบี้ยวทำไมอ่ะตรงตรงนี้ล้อมันจะลอยนะล้อหน้ามันจะลอยนะทุกคนนะ คือถอยยากมากครับทุกคน เดี๋ยวต้องตั้งลำให้มันตรงๆเลยครับ อือค่อยๆถอยไปแล้วครับไปแล้วครับ ค่อยๆถอยครับค่อยๆถอยครับโอเคครับเออชนชนชน เฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห แล้วก็ถอยไปถอยไปถอยไปลูกพี่ถอยไปโอเคได้อยู่ครับผมนะ ยังได้อยู่ครับผมนะโอเคฝั่งนี้ไม่เฉียวนะครับโอเค เออกระจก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  โอ้ยทางเลี้ยว ทางแคบจัดเลยอะทุกคน กระจกกระจก เอ้ยแคบจัดเลยเนาะป้าเนาะอย่างนี้ต้องเอาหกล้อครับทุกคน อย่างนี้ต้องเอาหกล้อครับนะถึงจะได้นะครับ เอามาติด ไอ้รั้วอีกแหละ ถอยมาถอยมาโอเค มันแคบจัดเลยอ่ะแคบมากๆอ่ะ แคบจัดเลยดูเดี๋ยว ตืดตืดถอยมาถอยมาถอยมา โอเคได้แล้วได้แล้วตรงนี้บริเวณนี้ใครจำได้ก็จะรู้นะว่าพื้นที่ตรงบริเวณนี้เราเคยเอาแมคโครจอห์นเดียมาถางป่านะทุกคนนะเออ เราเคยเอาแมคโครจอห์นเดียมาถางป่านะครับนี่ดำไปเลยดำไปเลย ทางแคบมากอ่ะ เดี๋ยวลงมาดูนะ เอฟเทลงให้หมดครับผม ปึ๊บ อืนเดี๋ยวต้องมีตบท้ายกันบ้างแหละต้องมีตบท้ายกันบ้างแหละนะคนดูนะเออ ต้องมีตบท้ายกันบ้างต้องมีตบท้ายกันบ้างมันก็ต้องมีกันบ้างอ่ะเนาะ โทษทีละกัน ปึ๊บมาเลยมาเลย มามาเดี๋ยวผมตบท้ายโชว์เลย ปูนปูนเออตึม ตึมไม่มีเสียงกูทำเสียงเองก็ได้อ่ะ อือตึมอือตึมเนี่ยอือเออ รถแล้วรถไอ้นี้มันออกยากเลยนะ ดูว่าล้อมันจะฟรีอ่ะ อือ ล้อมันจะฟรีครับทุกคนครับ โอเค ทางแคบจัดเลยอะทางแคบมากๆอะ ดูอะมันแคบจัดๆเลยอะ แคบมากอะแคบมากเลย แคบจัดเลยลูกพี่แคบจัดเลย ก็ก็กลัว เทบันป่าครับเทบันป่าแคบจัดเลยครับ ตุ่ม อืน แคบจัดเลยมีมีคนบอกว่าหัวลากสวย ใช่ครับผมก็ว่าสวยดีครับนะเป็นเป็นหัวลากหากินครับ เป็นหัวลากหากินของผมเลยครับเออ รู้จักเปล่าหัวลากหากินน่ะรู้จักเปล่าเออ โอเคครับผมเซียนครับผมเซียนอยู่แล้วเซียนเดินหน้านะไม่ใช่เซียนถอยหลัง ถอยหลังมันถอยยากนะผมเดินหน้ามันเดินง่ายนะครับผมนะเดินง่ายจัดเลย เชียร์เดี๋ยวเราไปที่บ่อกันเลยครับผม ใครอยากให้ผมลองเอารถพ่วงถอยเขาซองนี้ดู ดูมันถอยยากจัดเลยนะแต่ว่าอย่าอย่าให้ถอยแบบเอเอวอ่อนแบบไม่ล็อกลูกนะไม่เอานะ นั่นเป็นปีนะถึงจะถอยได้เป็นปีเลยนะ ผมเป็นผมเซียนไม่คุยผมไม่ใช่เซียนรถดำมันถอยไม่ได้หรอก นะครับผมมันถอยไม่ได้หรอกขึ้นอยู่ยูฮู ยูฮู ไปกันเลยครับไปกันเลย แวบ ตึ๊ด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  อันนี้เป็นฟาร์มวัวนะทุกคนนี่เป็นฟาร์มวัว ฟาร์มวัวนอกทุ่งนะครับผมนะฟาร์มวัวนอกทุ่งของลุงแกนะครับผม เชี่ย ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นๆนะครับนี่อือหืออือหือเหาะอือหือเด่นดึงดึง แม่โอเคไปกันเลยไปกันเลยเดี๋ยวจวดซิ่งไปนู่นเลยครับ เออ แม่เท่าคันนั้นมาวิ่งเป็นร้อยนี่น่าจะเร็วกว่านี้เนาะ เอาคันนั้นมาเนาะ วิ่งได้เป็นร้อยเนาะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ใครมีหัวลากสวยๆก็อยากให้ผมเล่นก็ลองเอาเอามาดูก็ได้นะผม ลองเอามาลองให้ให้จับให้ให้ดูหน่อยก็ได้นะผมนะ เออ ชอบมากครับหัวลากเนี่ย โอเคนะผมคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับไม่น่าจะได้ต่อ ไม่น่าจะได้ขุดต่อแล้วนะครับนะถ้าขุดต่อมันน่าจะยาวนะครับผมนะเอาเป็นว่าเอาไว้เพียงเท่านี้ ก็ได้แล้วกันนะครับผมนะโอเคครับเอ้ แงโอเค หัวลากหากินครับผมนี่ เวลารถรถเปล่าๆแล้วก็มากดให้มันให้ล้อมันยกขึ้นเนี่ย มันก็จะซีดขึ้นเลย โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับอาจจะสั้นหน่อยนะครับคลิปนี้เฮ้ยหัวลากหากินเดี๋ยวลองไปเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินดูดิมันจะเปลี่ยนได้หรือเปล่าวะ เฮ้ย